คอยดูนะถ้าสมมติพิธาไม่ได้เป็นเนี่ยเพราะโดนสกัดกั้นทุกอย่าง
ครับ
คุณว่ามีคะแนนสงสารไหม เลือกตั้งคราวหน้าพวกนั้นแทบจะไม่มีก้นไปย่อนในสภาเลยก็ได้คราวหน้าคะแนนสงสารจะมาแบบยิ่งกว่าสไลด์ถล่มทลาย
เวลาส่งคลิปมาเนี่ยแทนแทนที่จะแทนแทนที่จะหนึ่งอย่าไปแชร์
อืม
อันที่สองคืออย่างน้อยต้องไประงับเหตุ
ใช่
กลับกลายเป็นว่า โทษนะฮะกลับกลายเป็นขอขอแนะนำรายการว่า อย่าพูดถึงอย่าอะไรเลย
อย่าแตะ อย่าแตะ
แต่ในทางปฏิบัติผมไม่แน่ใจว่าเวลาคำว่าอย่าพูดถึงหรือไม่แตะเลยเนี่ย ผมผมยังกลับไปถามพ่อเหมือนเดิมว่าการพูดถึงเชิงสร้างสรรค์ทำได้ไหมครับ
ได้ ถ้าไม่เขาไม่ฟังคือเขาธงอ่ะ
อืม
ปัญหาปันฟันธง
ฮะ
ตั้งธงเพราะอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืมอืม
ถึงสกัดกั้นยังไงก็ตาม คอยดูนะถ้าสมมติ พิธาไม่ได้เป็นนี่
ฮะ
เพราะโดนสกัดกั้นทุกอย่าง
ครับ
คุณว่ามีคะแนนสงสารไหม เลือกตั้งคราวหน้า
อืม
พวกนั้นแทบจะไม่มี ก้นในไปย่อนในสภาเลยก็ได้ เพราะว่า คนนี่นะ
อืม
เราดูมวยกันเหมือนกันนะบางทีนะสงสารไอ้คนที่ปอแปะปอแปะ
เขาเขาภาษามวยเขาเรียกเชียร์มวยรอง
ช่วยไหมช่วยไหมเรา
เชียร์เชียร์เชียร์มวยรองใช่ไหม
เชียร์ แล้วมันฮึดขึ้นมา
อืม
ชนะได้
อืมอืม
แล้วคนเชียร์
ฮะ
ก็หึมเลย
ฮะ
เชื่อ เอาละพิธาถึงไม่ได้เป็นตอนนี้ก็อย่าไป
อืม
โวยวายเลย
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาสร้างผลงานให้ดี คราวหน้าคะแนนสงสารจะมาแบบ ยิ่งกว่า สไลด์ถล่มทลาย
ยิ่งกว่าแลนสไลด์นะฮะ
ยิ่งกว่าแลนสไลด์
ต้องถล่มทลายเลยก็ก็นิดเดียวฮะหลวงพ่อก็แค่จะบอกว่าในใน in case ที่ว่าในกรณีที่ว่ามีอะไรที่เป็นเราก็รู้ว่า fake news หรือข่าวปลอมเนี่ยสำคัญที่สุดคือคุณยุติข่าวนั้นมากกว่าแล้วก็อย่างที่ก็คือว่า
ใช่
ถ้าจะตำหนินะผมแนะนำนะกลับไปตำหนิคนที่ทำปลอมเถอะ อย่าอย่ามาตำหนิคนที่ทำทำรายการปกติเลยนะฮะอีกครั้งนะฮะใครที่ไม่เคยดูนะกลับไปย้อนดูเลยนะฮะหลวงพ่อที่ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าอย่างอย่างแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยคุยสนทนากับหลวงพ่อในรายการอย่างเงี้ย แล้วก็มีท่านผู้ชมแบบว่าคอมเมนต์ด้วยความห่วงใยผมใช้คำนี้แล้วกันนะขอบคุณอย่างสูงนะฮะแต่แต่เชื่อนะฮะการสนทนาแม้กระทั่งกับหลวงพ่อเนี่ย คนที่ห่วงใยมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ท่านหรอกฮะเราห่วงใยตัวเราเองนะฮะ เพราะว่าเราระมัดระวังพอสมควรทีเดียว
ใช่ เพราะการพูดการพูดที่เสียบ้านเสียเมืองเสียรถเสียอะไร
ฮะ
คืออย่าเอ่ยชื่อเขาเลย
ฮะ
เป็นนักวิเคราะห์เรื่องการเงินการอะไรเนี่ย เก่งมาก
อืม
ออกทีวีแต่มาชอบฟังมาก
ครับ
อักษรวอนะ
แต่
เขาจะเปรี้ยงมาเลยนะถ้าเขาบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เกินเท่านี้เท่านี้ เขาจะยอมให้รถคันบ้านหลังนึงอะไรเนี่ย หรือว่ายอมให้ลุมกระทืบ แล้วพอตอนนี้เงียบจ่อย
ตอนนี้ ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอฮะ
หาจ่อย
เออฮะ อันนี้เป็นนักจัดรายการชื่อดังเหมือนกันนะทั้งทีวีทั้งวิทยุนะฮะละไว้ในสถานที่เข้าใจไปไปหา search ตามเน็ตก็ก็จะเห็น
ชื่อดังชื่อดัง ชื่อดัง ชื่อดัง อามาชอบฟังด้วย
ใช่สนุกดีฮะ
เขาพูดสนุกอ่ะ
ฮะ